สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมา เปลี่ยนซิปเสื้อ Jacket แบบนี้กันนะครับ Jacket ตัวนี้เป็น Jacket ที่เป็นซิปยาว ห่อคอเลยนะครับ เป็นปกตั้งห่อคอนะครับเรา จะเริ่มจากการเข้าซิปด้านหนึ่งก่อนนะครับ โดยซิปตัวนี้เราจะเข้าจาก สาบด้านในก่อนนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผี ตะเกียบนิดนึงนะครับตีนผีธรรมดาเข้าไม่ได้นะครับ ครับเปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีตะเกียบนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาเข้าซิปต่อกันนะครับ ครับตัวนี้เราจะคว่ำซิปลงนะครับคว่ำซิปลงแล้วเดี๋ยวเราจะเย็บกันนะครับ ใช้วิธีการคว่ำซิปลงเสร็จแล้วก็เย็บติดสาบด้านในก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเย็บสาบด้านนอกติดอีกทีหนึ่งนะครับ สาบซิปตัวนี้เราจะต้องคว่ำซิปลงนะครับแล้วก็เย็บนะครับเวลาที่เรา กลับมาเย็บติดกับตัวเสื้อก็จะ ซิปก็จะหงายขึ้นพอดีนะครับ วางให้ตรงรอยเดิมนะครับสังเกตจะเห็นรอยเย็บนะครับ พอเห็นรอยเย็บเราก็สามารถเย็บตามได้เลยนะครับ น้องหมาเห่านิดนึงนะครับทนฟังนิดนึงนะครับ ครับเราก็เย็บตามข้างมาเลยนะครับ ครับเราเย็บมาเรื่อยๆเลยนะครับ ครับเย็บขึ้นมาจนสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ พลิกกลับมาเย็บกับตัวเสื้อต่อนะครับ ทำไมเราถึงต้องเย็บแบบนี้ก่อนนะครับก็คือเพื่อที่จะ วัดซิปนะครับ ลูกค้าวัดมาบอกว่าใช้ซิป28นิ้วนะครับ แต่ตรงนี้ผมใช้ซิปขนาดยาว30นิ้วนะครับ ก็จะเหลือซิปนิดนึงนะครับที่เราจะต้อง เลาะฟันออกนะครับเหลือนิดเดียวเองนะครับ รูดหัวซิปผ่านไปก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ผ้าแบบนี้จะเข้าซิป แล้วซิปไม่ดุ้งยากมากนะครับ ยิ่งเป็นช่างมือใหม่ยิ่งมีปัญหาดุ้งแน่นอนนะครับ ครับเราก็จะเลาะตรงนี้นิดนึงนะครับ พอดีเย็บเลยนะครับ เลาะตรงนี้นิดนึงนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเย็บติดกับตัวเสื้อต่อเลยนะครับ ครับพอเรากลับมาแบบนี้ก็ซิปก็จะหงายเป็นปกตินะครับ ตัวนี้เราสามารถใช้ตีนผีธรรมดาเย็บได้เลยนะครับ เพราะตีนผีตะเกียบอาจจะเอียงได้นะครับเพราะตีนผีเขาเล็กนะครับ ครับเปลี่ยนเป็นตีนผีธรรมดาก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยเย็บนะครับ ครับเย็บขึ้นมา1ตีนผีตลอดแนวนะครับ ตัว ขอบของผ้าตัวนี้นะครับ จะชิดฟันซิปเลยนะครับ งานนี้จะไม่ห่อฟันซิปนะครับ เอาแค่ชิดฟันนะครับ วางผ้าดึงซิปให้ตึงนะครับ ผ้าด้านบนผ่อนใส่นะครับ อย่าดึงผ้านะครับ ถ้าดึงผ้าจะมีปัญหาซิปดุ้งแน่นอนนะครับ คือเราจะต้องดึงซิปแล้วก็ผ่อนผ้าใส่นะครับ เป็นการใส่ซิป Jacket ที่ถูกต้องนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะดึงซิปยังไงผมเชื่อเลยว่ายังไงก็ดุ้งนะครับ เพราะว่าผ้าเขาย้วยมาหมดแล้วนะครับ สังเกตจากการเปลี่ยนซิปน่าจะเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วนะครับ ผ้าเขาก็จะมีอาการย้วยเยอะนะครับ ยิ่งผ้าย้วยมากเท่าไหร่นะครับ การใส่ซิปก็จะ มีปัญหาซิปดุ้งมากเหมือนกันนะครับ ครับวางผ้าให้ชิดกับ ฟันซิปนะครับ เสร็จแล้วก็เย็บขึ้นมาเลยนะครับ ซิปส่วนที่เหลือก็ หักเข้าไปใน คอเสื้อแบบนี้เลยนะครับ ยัดเข้าให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้ซิปงอไม่สวยนะครับ ครับเย็บเลยขึ้นมา1ตีนผีตลอดแนวนะครับ ไม่ต้องเย็บสุดนะครับ เพราะเข็มเราอาจจะหักได้นะครับ เวลาที่เหยียบฟันซิปนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ทำการติ๊กนะครับ ติ๊กจุดรอยต่อผ้าต่างๆนะครับ เพื่อที่เราจะไปเข้าซิปอีกข้างหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงต่อคอต่อชายแล้วก็อย่าลืมตรงที่จุดซิปสิ้นสุดนะครับเดี๋ยวเราไปทำอีกข้างเลยนะครับ อีกข้างหนึ่งเราก็ยัดซิปเข้าไปนะครับ ตัวนี้เราจะเย็บจากทางคอลงมานะครับ อีกข้างเราเย็บอมเลยนะครับ อมลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ เราไม่เข้าแบบอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทำให้เราทำงานได้ยากขึ้นนะครับ ข้างนี้เราอมลงมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตรอยที่เราช็อกนะครับ จะต้องตรงจุดต่างๆนะครับ ตรงจุดต่างๆที่เราช็อกไว้นะครับ เพื่อนๆจะเห็น จุดช็อกกลางเสื้อนะครับ ซึ่งผมช็อกไว้เพราะว่า กลัวว่าผ้าจะไม่เสมอกันนะครับ ครับทำการเย็บลงมาเรื่อยๆนะครับ ดึงซิปให้ตึงนะครับ ดึงซิปให้ตึงแล้วก็ผ่อนผ้าใส่นะครับ ยัดซิปให้เข้าที่นะครับ เสร็จแล้วก็เย็บลงมาให้สุดเลยนะครับ ครับย้ำนิดนึงก่อนตัดด้ายนะครับ เพื่อความเรียบร้อยนะครับ งานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเย็บ ยึดตรงที่เขาทับคิ้วคอนิดนึงนะครับ เลาะถึงไหนก็เย็บแค่นั้นนะครับ เราจะเย็บมาชนเส้นเย็บซิปเฉยๆนะครับ จะไม่เย็บมาจนสุดถึงซิปนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เย็บเหมือนกันนะครับ เย็บจาก เส้นด้ายที่เราเย็บ ติดซิปนะครับ ไม่เย็บติดตัวซิปเลยนะครับ ไม่เย็บติดฟันซิปมานะครับ ซึ่งอาจจะทำให้การรูดซิปเป็นเรื่องยากนะครับ ครับเย็บไปเลาะถึงไหนก็เย็บถึงนั่นนะครับ ครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้ดูงานเสร็จนะครับ ครับงานที่เสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ